สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 16 สิงหาคมเนาะ จังกับรัฐบาลไทยพอดีนะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 9 กับ 5 ตัวรองก็คือ 1 กับ 3 90 91 93 95 9 7 9 9 50 51 53 55 7 5 9 951 135 791 397 975เนาะ795ก็ได้นะ จับคู่ก็ 911 993 39 95 59 511 553 35เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะใครโชคดีได้3ตัวตรงๆเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ขอให้จังๆอีกเด้อ ต่อไปเป็นจีนบ่ายตัวเด่นก็คือ5กับ8ตัวรองก็คือ6กับ3นะคะ ก็50 51 53 55 56 58 80 81 83 85 86 368 586 365 358นะ จับคู่ก็3663 35 53 38 83 86 68อย่าลืมมาบ่ายมาซื้อเช้าได้เด้อเช้ากับบ่ายส่วนมากออกเลขไม่ต่างกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ คลิปของเราดูไม่มีคนดูไม่เยอะหรอกดูนิดๆหน่อยๆ9คน10คน ของเราค่อยเป็นค่อยไปเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ